ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับวิชา Grammar ชั้นเกรด ห้า นะคะ กับมิสฤทัศน์อิสระสู้ค่ะ พร้อมที่จะเรียนวันนี้หรือยังคะอ่ามีซุบซิบซุบซิบเมาส์มอยอีกแล้ว วันนี้ไม่ยากเลยนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ไปพร้อมกันเลยนะคะ ไป ค่ะ วันนี้นะคะ topic ของเราก็คือ Cardinal numbers and Ordinal numbers โห คุณครูสอนเรื่องอะไรคะ สอนเรื่อง number ง่ายดายเสียเหลือเกิน ง่ายไหมใช่ไหมคะก็ทุกคนนับเป็นอยู่แล้วใช่ไหม one two three four five six seven eight nine ten ได้หมด แต่สิ่งที่จะผิดบ่อยคือลำดับที่นั่นแหละ อ้าว แล้วตัวไหนคือจำนวน ตัวไหนคือลำดับที่จำได้ไหม รู้หรือเปล่าอ่าไม่รู้เรียนเลยแล้วกันนะคะ ไม่รู้ไม่เป็นไรจำไม่ได้ไม่เป็นไร เราเรียนไปด้วยด้วยกัน อ่า มาแล้วค่ะ Cardinal numbers นะคะ Cardinal numbers are primary numbers that means that they show how many of something they are. These cannot be fractions or decimal, but we have to be whole counting numbers. อ่า ก็คือ cardinal number นะคะ ก็คือ counting number อ่า เอ๊ะ แปลภาษาไทยให้หน่อยสิ counting number ก็คือจำนวนนับนั่นเองนะคะ อย่างเช่นในรูปนี้เลยก็เป็น zero zero หรือ o ก็ได้นะคะ ก็แปลว่าจำนวนศูนย์นะคะ one two three ไม่ใช่ tea นะคะนั่นน้ำชา ไม่ใช่ tree ด้วยนะ มันต้นไม้นะคะ ต้องเป็น three four five ไม่ใช่ five นะ five six seven eight nine นะคะ อ่า ก็เป็น counting number นะคะ ก็เป็น cardinal number cardinal number แปลว่า counting number counting number แปลว่าจำนวนนับ โอเค ตัวต่อไป นั่นก็คือ ordinal number ordinal number นะคะ ordinal number คือ an ordinal number is used to show the order of something or the place of that thing is a list นะคะอ่า an ordinal number เจ้าตัว ordinal number เนี่ยนะคะ ก็คือถูกใช้นะคะคำว่า used to แปลว่าใช้นะคะ ถูกใช้นะคะ ที่จะแสดงนะคะ บางสิ่งบางอย่าง แสดงอะไรหรอ อ่า แสดงอะไรหรอ ก็คือแสดงว่า place of that thing in a list นะคะ place สถานที่นะคะ ก็อย่างเช่นไปเซ็นทรัลอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ เวลาก็บอกว่า เออแม่ค้า แม่ค้า พาไปชั้นของเล่นหน่อย เราก็จะบอกว่าอะไรคะ four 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 floor อย่างนี้ไม่ใช่ ใช่ไหมคะ เราก็ต้องใช้ตัวที่เป็นลำดับที่ ฉะนั้นคำว่า ordinal number แปลว่าลำดับที่ อ่า มันต่างกันแค่นิดเดียว พร้อมดูไปพร้อมกันเลย ค่ะ มานะคะ Cardinal number แปลว่าจำนวนนับนะคะจำนวนนับก็นับไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ one two three four five six seven eight nine ten โว้ว้าวอันมันเยอะขนาดนี้เลยนะคะ Numbers in English มันเยอะมากมายขนาดนี้เลยนะคะ อันแรกนะคะ ones อันนี้ก็เป็นหลักหน่วยวิเราเรียน grammar นะ เราไม่ได้เรียนเลขแต่ว่ามันต้องใช้ตรงนี้นะคะ อ่า นะคะ ก็มีตั้งแต่ zero o nil ก็ได้นะคะ ก็บอกเลขลงมา เห็นไหมคะ ปกติ อ่า นะคะ ก็จะเป็นหลัก สิบ หลัก ยี่สิบ นะคะ หลัก สามสิบ หลัก สี่สิบ นะคะ หลัก สิบ ก็เป็น ten twenty thirty forty fifty sixty seventy eighty ninety นะคะ หลักร้อยก็เป็น one hundred สองร้อย two hundred สามร้อย three hundred สี่ร้อย four hundred ห้าร้อย five hundred หกร้อย six hundred เจ็ดร้อย seven hundred แปดร้อย eight hundred เก้าร้อย nine hundred ไม่ใช่ hundred hundred นะคะ hundred เอาละค่ะ แล้วเรามาดูหลักพัน โอ้ยคำว่าพันเรารู้จักอยู่แล้วใช่ไหมคะ คือคำว่าเท้าสั้นใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะต้องอ่านว่า thousand ไม่ใช่เท้าสั้นนะ เท้าไม่สั้นนะคะ thousand อ้าวหนึ่งพัน thousand และหนึ่งหมื่นน่ะ เออ หลักหมื่นฝรั่งไม่มีเนาะใช่ไหมคะ เขาก็ใช้เป็น ten thousand ก็เป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนนะคะก็เป็น one hundred thousand นะคะหนึ่งล้านง่ายมากเลย one million นะคะสิบล้าน ten million นะคะร้อยล้าน ว้าว one hundred million แหมน่าจะมีสักคนละร้อยล้านนะคะ สบายใจเลยคันนี้นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย พันล้าน โอ้โห พันล้าน one billion นะคะสิบพันล้าน โอ้โห ten billion อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห แสนล้าน ใช่ไหมคะ ก็เป็น one hundred billion ต่อไปค่ะ มีเป็นพันล้านเลย โอ้โห อะไรมันจะร่ำรวยขนาดนั้นก็บอกว่า one trillion ไม่ยากเลยใช่ไหมคะจำนวนนับอ่านะคะก็ใช้ตัวเลขตามปกติ สะกดให้ถูกแค่นั้นเอง ต่อไปที่จะงงอาจจะเป็นตัวนี้นั่นเอง ก็คือ Ordinal number แปลว่าอะไรนะคะ แปลว่า แปลว่าลำดับที่นะคะ ถ้าจำไม่ได้ก็ให้นึกถึงเซ็นทรัลเข้าไว้ ไม่ได้ให้ไปช้อปปิ้งนะ หมายถึงจำนวนขั้นหรือว่าเวลาเราขึ้นลิฟต์ใช่ไหมคะอ่าแล้วค่ะ มาดูตัวอย่าง โอ้โห ไม่ใช่น้อยอ่าแล้วค่ะ มาเริ่มตั้งแต่ตัวแรก ตัวนี้นะคะก็มีตัวย่อด้วย st เห็นไหมปะนะคะ ก็เป็นคำว่า first นะคะลำดับที่หนึ่งไม่ใช่ one แล้วนะ เห็นไหมคะ ต่อไปลำดับที่สอง second นะคะ เห็นนะคะ เอาตัวย่อมาจากตรงนี้นั่นเอง ต่อไปค่ะ ลำดับที่สาม third มาจากตัวย่อตรงนี้นั่นเอง ต่อไป fourth นะคะ fifth sixth seventh eighth ninth อะไรหายไปคะ อะไรหายไป อ่า ตัว e หายไปนะคะ ตัดตัว e ออกไปนะคะหนึ่งตัว ต่อไป eleven อ่า twelve twelve ก็เปลี่ยนจาก ve กลายมาเป็น f อ่า ve กลายมาเป็น f นะคะ เราจะเขียนเฉพาะตัวที่ที่มันเปลี่ยนไปนะคะ fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty twenty ปกติก็ต้องเป็น ty ใช่ไหมอ่า เห็นไหมเขาเปลี่ยน y เป็น ie แล้วก็ค่อยเติม th เพื่อบอกลำดับที่เป็น ordinal number นะคะ ต่อไปเป็น ยี่สิบเอ็ด นะคะ เหมือนเดิมก็เป็น twenty first ยี่สิบสอง เป็น twenty second เห็นไหมคะ ถ้าเป็นเลข สอง ตัวแบบนี้ สอง หลักแบบนี้นะคะ ตัวแรกไม่เปลี่ยนนะ เปลี่ยนตัวหลังอย่างเดียวนะคะ ต่อไป twenty third อ่า มาจากตัวนี้นั่นเอง twenty fourth twenty fifth twenty sixth twenty seventh twenty eighth twenty nine อ้าว ฝรั่งเอาไงแน่เนี่ย เดี๋ยวมี e เดี๋ยวไม่มี e เนาะ อ่า thirty เปลี่ยน y เป็น ie แล้วเติม th นะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด อ่า อันนี้ไล่เป็นวันที่ก็ได้ เป็นชั้นของอาคาร เป็นชั้นของลิฟต์ก็ได้ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ สามสิบเอ็ด ก็เป็น thirty first สี่สิบ forty เปลี่ยน y เป็น ie fifty เปลี่ยน y เป็น ie sixty เปลี่ยน y เป็น ie seventy เปลี่ยน y เป็น ie eighty เปลี่ยน y เป็น ie เหมือนกันเลย ninety เปลี่ยน y เป็น ie นะคะ one hundred ก็เหมือนกันในลำดับร้อยร้อยนะคะ ในในลำดับ หนึ่งร้อยนะคะ ก็ต้องเติม th นะคะ เพื่อบอกเป็นลำดับที่ นะคะ one thousand ก็เหมือนกัน one million ก็เหมือนกัน โอ้ นะคะ อันที่มันแตกต่างก็คือคำลำดับที่ เก้า อย่างเดียวเนาะใช่ไหมคะลำดับที่ เก้า กับลำดับที่ สิบสองอ่าลำดับที่ เก้า แล้วก็ลำดับที่ สิบสอง นั่นเองอ่าน่าจะจำได้นะ น่าจะจำได้นะคะ แล้วก็ในหลัก สิบ ก็เป็นในหลัก ยี่สิบ เป็นต้นไปก็เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ie นะคะ ถูกต้องค่ะอาล่ะก็หมดหน้าที่ของคุณครูแล้วนะคะ ต่อไปเป็นหน้าที่ของนักเรียนนะคะในการทำแบบฝึกหัดมี สิบ ข้ออ่าไม่ต้องเขียนด้วยให้เลือก choice อย่างเดียวนะคะ exercise หนึ่ง แล้วก็ตามด้วย exercise สองอ่าอันนี้ให้ทำเล่น ๆ ได้ด้วยนะคะ Ordinal number names นะคะ ก็ลองมาอ่านนะคะ อ่านข้อความก่อนข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบ นะคะ แล้วก็จัดการไอศครีมให้น่ารับประทานเลย และอย่าลืมตอบคำถามด้านล่างนะคะ I color my cone dot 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 ใส่ลงไป My ice cream cone has dot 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 scoops A scoop แปลว่าอะไรน่าลองไปหาดูสิคะอ่า the flavor of ice cream that I love is ถ้าชอบอันเดียวชอบเอาถ้าชอบรสชาติเดียว แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ ทบทวนมันอาจจะยากไปหน่อยนึงสับสนไปนิดนึงนะคะ ถ้าจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูต้นต้นคลิปแล้วก็กลับมาทำแบบฝึกหัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ